คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะหลายคนฟังเรื่องนี้แล้วถึงกับช็อกเลยว่ารับน้องภาษาอะไรมีทั้งปืนมีทั้งการจุดไฟมัดมือมัดเท้าปิดตารุมกระทืบหนักกว่านั้นคือให้น้องทำอนาจารกันเองทั้งจูบปากทั้งอมอวัยวะเพศพ่อแม่รับไม่ได้นะคะวันนี้พ่อแม่พาลูกชายวัยรุ่น3คนร้องทนายดังขอให้ช่วยเหลือเลยเขาบอกว่าเป็นการรับน้องของนักเรียนช่างกลต่างสถาบันย่านมีนบุรีค่ะ
ครับ ครับ
โดนจับขังโดนรุมซ้อมโดนเอาปืนจี้หัวบังคับจูบปากแล้วก็ที่ต้องเซ็นเซอร์คือให้อมอวัยวะเพศกันเท่านั้นไม่พอนะคะอัดคลิปประจานน้องลงโซเชียลด้วยคือคลิปเหล่านี้มันถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลจนเด็กๆอ่ะคืออับอายไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยทีเดียวพ่อแม่เลยต้องพามาร้องทนายดังแบบนี้นะคะ
เกินมันไกลกว่าจ่ายเงินแล้ว
กลุ่มพ่อแม่วัยรุ่นนะคะก็พามาร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่าเด็กๆเนี่ยถูกอุ้มไปขังอยู่ที่บ้านเรือนไทยหลังใหญ่ในซอยรามคำแหง 63 แล้วก็ถูกกระทำอย่างที่เห็นเป็นแก๊งเด็กช่างสถาบันชื่อดังย่านมีนบุรีจำนวน 18 คนนะคะ โดนรุมซ้อมโดนปืนจี้บังคับกินปัสสาวะโดนใช้ไฟลนขนในที่ลับโดนจูบปากโดนกระทำอนาจารคุณผู้ชมดูบาดแผลค่ะ โอ้โหนี่คือข้างขมับนะเห็นไหมเห็นเลือดไหม น้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เขาเนี่ยเคยเรียนช่างกลย่านมีนบุรีแต่เขาลาออกมาแล้วเพราะเขารับสภาพการรับน้องไม่ได้ เขาเล่าบอกว่าเขาคือคนแรกเลยน้องคนแรกคือน้องที่สวมหมวกสีฟ้า
ครับ
เล่าบอกว่าเขาคือคนแรกที่โดนอุ้มล็อกเข้าไปขังอยู่ในบ้านหลังนั้น27 ตุลาคมนะคะเพื่อนที่เคยเรียนสถาบันเดียวกันนั่นแหละ ชักชวนส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยไปซื้อของกัน พอไปเจอกันปุ๊บโดนล็อกตัวขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปบ้านหลังหนึ่งเป็นเรือนทรงไทยหลังใหญ่ในซอยรามคำแหง63บ้านหลังนั้นมีเพื่อนๆหลายสิบคนมั่วสุมรออยู่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่แล้วเนี่ยพูดกับเขาบอกว่า มึงออกจากโรงเรียนไปทำไมอ่ะมึงไปโพสต์อะไรในโซเชียลหรือเปล่า
อืม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โพสต์อะไรทั้งนั้นเท่านั้นแหละค่ะ โดนรุมเตะรุมต่อยจนสลบเหมือดไปเลยลองฟังน้องเขาเล่านะคะ
ก็กระทืบเลยครับเขาบอกว่า
ไม่คุยเลยเหรอ
เขาหาตัวผมมานานแล้วครับเขาวางแผนมานานแล้ว
เขาตามเราอยู่
ครับแล้วเขาก็บอกว่าผมเป็นคนที่ทำให้เขาทะเลาะกันครับเรื่องแบบสร้างเพจแบบพวกเพจปลอมมาหลังจากนั้นผมก็ ทำตามที่เขาบอกครับแล้วก็โดนกระทืบอยู่สักพักหนึ่ง
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็พาผมเข้าบ้านครับแล้วก็ให้ผมถอดเสื้อผ้าอีกรอบครับ แล้วก็ทีนี้ได้ใช้ปืนยาวครับปืนไม่แน่ใจปืนอะไรครับแต่เป็นปืนยาวเอาฟาดช่วงเนี่ยครับช่วงหัวครับ
น้องอีกคนนึงค่ะก็เล่าบอกว่า ของผมคือวันถัดมา 28 ตุลาคม ตัวผมกับเพื่อนอีกคนนึงก็คือน้องคนที่เล่านี่คือน้องคนที่สวมหมวกชมพูนะกับเพื่อนอีกคนคือหมวกแดงเนี่ย
เอาคลิป
สองคนนี้โดนลากไปวันที่ 28 ตุลาคมได้รับข้อความจากเพื่อนก็คือคนแรกที่โดนจับไปเมื่อวานอ่ะได้ข้อความบอกว่าเฮ้ยมาเจอกันหน่อยพอไปถึงนัดที่ซอยรามคำแหง 57 ไปถึงปุ๊บก็ถูกสองคนเดิมเลยอะค่ะมันล็อกตัวแล้วพาขึ้นมอเตอร์ไซค์คือโดนล็อกให้นั่งกลางแล้วมีคนประกบหน้าหลังขี่เข้าไปที่บ้านหลังเดิมเรือนไทยรามคำแหง 63 นี่แหละ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยโดนเอาผ้าปิดตาไว้เพราะไม่ให้รู้เส้นทางนะ
เกินไกลจ่ายเงินแล้ว ก็มันทำมันเอาคลิปประจานเด็ก
พอไปถึงก็เจอเพื่อนคนแรกที่ส่งข้อความมาสภาพคือสะบักสะบอมไปหมดเลยค่ะ เขาโดนถามว่าเรียนช่างกลอุตสาหกรรมใช่ไหม เขาบอกเขาไม่ได้เรียนแล้วแต่ก็ไม่ฟังรุมซ้อมรุมกระทืบสองคนหลังที่โดนจับตัวไปเนี่ยโดนมัดมือมัดเท้าบังคับให้แก้ผ้าลากไปตามพื้นบ้านบังคับให้กินปัสสาวะแล้วก็บังคับให้กระทำอนาจารหลายอย่างทั้งเผาขนเพชร สไลด์อวัยวะเพศโชว์จูบปาก แล้วก็อมอวัยวะเพศโดนถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้หมดที่เห็นรอยแผลนั่นคือโดนเอาบุหรี่จี้หน้าโดนบุหรี่จี้ปากโดนบังคับให้กินขี้บุหรี่แล้วก็ยังโดนบังคับให้พาไปที่บ้านด้วยนะให้ไปหาหัวเข็มขัดของสถาบันในช่วงกลางดึกยายกับตามาเจอก็ช็อกตกใจเหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วกว่าที่จะถูกปล่อยตัวคือ 29 ตุลาคมโดนขังอยู่ 2-3 วัน 2 คืนอะเต็มๆนะคะ ผู้ปกครองบอกว่าพอลูกๆหายออกไปจากบ้านก็ตามหากันจน 29 ตุลาคมลูกกับเพื่อนลูกถูกปล่อยตัวออกมากลับมาถึงบ้านสภาพเนี่ยจำแทบไม่ได้เลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยฟกช้ำบวมปูดแผลถลอกปอกเปิกเต็มไปหมดเลยถามข้อความอะไรลูกไม่ยอมบอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเห็นเฟซของลูกชายที่มีคนทักมาถามถึงอาการแล้วมีบางข้อความข่มขู่ไม่ให้แจ้งความด้วย 3 พฤศจิกายนอยู่ๆมีคลิปที่ลูกๆถูกทำร้ายแล้วก็ถูกกระทำอนาจารเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลโอ้โห เด็กๆบอกแล้วผมจะอยู่ยังไงอะพี่หน้าตาผมมันก็เปิดเผยออกไปหมดอะและสิ่งที่โดนกระทำอะมันหนักหนามากนะพ่อแม่บอกไม่ได้ไม่ยอมในเมื่อมันมาถึงขนาดนี้แล้วต้องแจ้งความเลยพาแจ้งความสน.หัวหมากเลยนะคะแต่ทีนี้พ่อแม่ที่ออกมาร้องเรียนผ่านทนายดังด้วยเพราะว่า กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะหนึ่งในผู้ปกครองของเด็กที่เป็นกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยก็เลยต้องมาร้องทนายดังเผื่อเอาไว้อีกทอดหนึ่ง เรื่องนี้ทนายรณรงค์รับเรื่องไว้แล้วบอกว่าคดีนี้ข้อหาเยอะมากเลยนะไล่ไปเลยตั้งแต่อนาจารเผลอๆจะมีข้อหาพยายามฆ่าด้วยมีข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวมีข้อหาใช้กำลังใช้อาวุธประทุษร้ายข้อหามีอาวุธสงครามทนายรณรงค์ถึงขั้นเอ่ยปากว่า เฮ้ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในกรุงเทพได้ยังไง นี่คือปืนค่ะ ไม่รู้ว่าบีบีกันปืนจริงปืนปลอมหรือแต่คุณเห็นกระสุนคุณเห็นปืนไหมอ่ะอันนี้ไม่ใช่ปืนปกตินะที่เขาบอกว่ามันน่าจะเข้าข่ายเรื่องอาวุธสงคราม เรื่องนี้ต้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแก้ปัญหานะทนายรณรงค์บอกและทนายรณรงค์ก็ไม่เชื่อด้วยว่าสน.หัวหมากจะทำได้เพราะมีอาวุธสงครามขนาดนี้จาก3พฤศจิกายนที่ไปแจ้งความจนถึงวันนี้อ่ะวันนี้13แล้วอ่ะทำไมยังจับอะไรไม่ได้เลย
จ่ายเงินแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานบอกว่าตอนนี้ตำรวจเขารู้ตัวหมดแล้วนะคะ
ครับ
ว่ากลุ่มคนก่อเหตุเป็นใครบ้างออกหมายจับไป3แล้วตอนนี้กำลังค่อยๆทยอยออกหมายจับกันอยู่แต่ทนายรณรงค์บอกเลยว่าสัปดาห์นี้ผมจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้สตช.ให้ตำรวจสอบสวนกลางรับทำคดีให้หน่อยเพราะพฤติกรรมแบบนี้อุกอาจเหลือเกินค่ะ
เหตุการณ์ต่อ